ดูตรงหน้าผากของฉันตรงนี้นะ ฉันปลูกมันเข้าไปตรงนี้เลย ดูสิแค่นวดดวนเป็นวงกลม ปีที่แล้วฉันก็ปลูกเอง ปีนี้ฉันก็ปลูกอีก ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยหน้าผาก ริ้วรอยระหว่างคิ้วรอบดวงตา ขมับคุณสามารถใช้ได้เลย เอามันกลับบ้าน ปลูกเองที่บ้าน ไม่ต้องใช้เทคนิคพิเศษ อย่างข้างจมูกก็สามารถปลูกได้ ถ้าคุณไปที่คลินิกความงามให้เขาปลูกให้ เขาอาจจะคิดเงินคุณเป็นพันบาท แต่ถ้าคุณเอามันกลับบ้าน มันคือผลิตภัณฑ์บำรุงผิว ส่วนผสมระดับคลินิก ใช้ทั่วใบหน้าหลังล้างหน้าเสร็จ เช้าเย็น นวดดวนเป็นวงกลมในบริเวณที่มีริ้วรอยหรือหย่อนคล้อย ฉันบอกคุณนะ สิ่งนี้ใช้ดีไหม ฉันไม่บอกลองใช้เองที่บ้านก่อน ใช้เสร็จแล้วค่อยมาประเมินกัน
ทำไมบางคนถึงดูแก่กว่าอายุจริง ขณะที่บางคนอายุ 50 หรือ 60 ปี ยังดูเหมือนหนุ่มวัยรุ่นอยู่เลย วันนี้ฉันจะบอกความลับที่ผู้ชายหลายคนไม่รู้ สำคัญมากนะฟังดีๆ ก็คือสิ่งนี้
ดูพ่อของฉันสิ นั่งดูทีวีอยู่ตรงนี้ แล้วก็กำลังทาคอลลาเจนอยู่ด้วย บอกเลยว่า ถ้าฉันไม่บอกอายุของเขา คุณคงเดาไม่ถูกแน่นอน ดูสิผิวดีใช่ไหม บอกเลยนะ พ่อของฉันใช้สิ่งนี้ทุกคืน พ่อช่วยโชว์ให้พวกเขาดูหน่อย หลังจากที่เปิดใช้งานในฝ่ามือแล้ว ก็ทาลงบนใบหน้าในจุดที่มีริ้วรอยได้เลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าผาก ริ้วรอยระหว่างคิ้วริ้วรอยรอบดวงตา ริ้วรอยข้างจมูกหรือบริเวณที่มีริ้วรอยมาก ผิวหย่อนคล้อย สามารถใช้ทั่วทั้งใบหน้าได้ สิ่งนี้ใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ลิปสติกไม่ต้องซื้อก็ได้ แต่สิ่งนี้ต้องซื้อแม้จะต้องปิดบังสามีก็ตาม ถ้าคุณได้รับแล้วรู้สึกว่าไม่ดีอย่างที่ฉันบอก ครั้งหน้าก็ไม่ต้องซื้ออีก ฉันกล้ารับประกันขนาดนี้ ฉันแนะนำเพื่อนทุกคนรอบตัว จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครบอกว่าไม่ดีเลย
ฉันซื้อซ้ำหลายครั้งแล้ว ใช้สะดวกมากจริง ๆ ช่วยลดจำนวนขวดผลิตภัณฑ์ได้เยอะ และมันทั้งถูกและดีจริง ๆ
ใช้งานดีมากจริง ๆ ถ้าผิวหมองคล้ำ ไม่อยากแต่งหน้า หรือไม่มีเวลาแต่งหน้าก็สามารถใช้สิ่งนี้ได้ สะดวกมากจริง ๆ
หลายคนมีเส้นที่คอ ซึ่งก็คือริ้วรอยที่คอ ทำให้ดูแก่ใช่ไหม ฉันจะบอกคุณว่า ถ้าคุณมีริ้วรอยที่คอชัดเจน ไม่ต้องเสียเงินซื้อครีมทาคอหรอก มันไม่มีประโยชน์เลยหลอกลวงทั้งนั้น ฉันทำงานในวงการผลิตภัณฑ์บำรุงผิวมา10 กว่าปี คุณดูริ้วรอยบนมือของฉันสิ แม้แต่ไฝก็ยังเห็นชัด คนอื่นมักบอกว่าผิวของฉันดีมาก ฉันมีเคล็ดลับเล็ก ๆ ที่อยากจะแบ่งปันให้คุณ อย่างเช่น ถ้าคุณมีริ้วรอยลึกบนใบหน้า ริ้วรอยรอบดวงตา หรือผิวหน้าหย่อนคล้อย รวมถึงริ้วรอยที่คออย่างหนัก คุณควรลองหาสิ่งนี้ดู หาซื้อได้ง่าย ๆ ทั่วไป ใช้โลชั่นโมเลกุลเล็กนี้ ลองใช้ดู ไม่ต้องมีเทคนิคพิเศษ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใด ๆ แค่ทาหน้าบนใบหน้า กดให้ซึมซับก็พอ ลองสัมผัสดู ใช้ได้แม้กระทั่งรอบดวงตา คุณจะประหยัดการใช้ครีมรอบดวงตาไปได้เลย ลองดูสิมันดีมากจริง ๆ ฉันเห็นจากในมือถือ คิดว่าน่าสนใจมาก ก็เลยลองซื้อมาใช้ดู ใช้ง่ายมากๆ
คุณหมอสุนังตาฉันหย่อนเกินไป ฉันอยากเปิดเพิ่มอีกหน่อย อันนี้ได้ไหม
สามารถหยุดใช้ครีมรอบดวงตาที่บ้านทั้งหมด ใช้แค่นี้ก็พอแล้ว
ถ้าหนังตาของคุณไม่กระชับ เปลือกตาสองชั้นก็จะหย่อนลง จนกลายเป็นตาสามเหลี่ยม คุณควรลองใช้สิ่งนี้ ไม่ว่าคุณจะอายุ 30 40 หรือ 50 60 ปี คุณต้องลองดูจริงๆ ซื้อกลับบ้านวันละไม่ถึง 2 บาท ใช้ดูแลตัวเองทุกวัน บอกเลยว่าเราเองก็ใช้ทุกวัน ดูสิทาลงบนใบหน้าของตัวเอง สูตรทั้งหมดในโรงงานก็ใช้สิ่งนี้ ไม่ว่าคุณจะมีริ้วรอยหน้าผากระหว่างคิ้วหรือรอบจมูก หรือมีถุงใต้ตาร่องน้ำตา แม้ว่าริ้วรอยจะลึกมากแล้ว ก็ไม่เป็นไร
น้ำของคุณทิ้งไป โลชั่นทิ้งไป เซรั่มครีมบำรุงรอบดวงตาผงแห้งแช่แข็ง ทั้งหมดนี้ ทิ้งไปให้หมดเลยนะ
ฉันรู้ว่ามันใช้ดี แต่ไม่นึกเลยว่าจะได้ผลดีขนาดนี้
ทุกวันเวลามองกระจกดูหน้าตัวเอง ดูแล้วรู้สึกดีมาก ผลิตภัณฑ์นี้นะผลลัพธ์ดีมาก ซึมซับเร็วมาก ดูผลลัพธ์สิ เห็นได้ชัดเจนมาก
ก็แค่ตรงๆแบบนี้ วิดีโอของฉันไม่ต้องพูดเยอะ แค่ใส่เข้าไปตรงๆก็พอ ไม่ว่าจะอายุ 30 40 50 60 70 มีริ้วรอยบนหน้า ใช้ตัวนี้ได้หมด ก็แค่นั้นเอง ถึงแม้คุณจะไปทำบัตรอะไรสักอย่าง จ่ายเป็นพันเป็นหมื่น เขาถึงจะยอมใช้ให้คุณนิดเดียว แต่นี่คือวัตถุดิบจริงๆ เลือกสิ่งนี้ให้ถูกต้องอย่าโดนหลอก ช่วงนี้ฉันกำลังรณรงค์ต่อต้านของปลอม เลยไม่ค่อยได้ไลฟ์สด ของปลอมเยอะมาก อย่าให้โดนหลอกนะ
เซรั่มยกกระชับและลดริ้วรอยของแท้จะมีลักษณะเช่นนี้ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นเซรั่มลดริ้วรอยของแท้ ดูที่หมายเลข ขวดของแท้ทุกขวดจะมีรหัสป้องกันการปลอมแปลง ดูที่บรรจุภัณฑ์ ดูที่ราคา เราจัดส่งตรงจากโรงงาน ไม่มีพ่อค้าคนกลางมาหากำไรเพิ่ม บำรุงผิวอย่างล้ำลึก ไม่ต้องจ่ายแพง อยู่บ้านก็สามารถแก้ปัญหาริ้วรอยได้ เพื่อนๆอย่าซื้อผิดนะ ผลลัพธ์ดีหรือไม่ คุณเป็นคนตัดสิน และเรารับออเดอร์จากคลังสินค้าและโรงงาน ส่งตรงถึงมือคุณ วันนี้เพื่อนๆที่เห็นวิดีโอนี้ สามารถรับสิทธิ์จัดส่งตรงจากคลังสินค้า ส่งตรงถึงหน้าบ้านคุณ ถ้าตอนนี้คุณไม่ซื้อ ฉันก็ไม่เข้าใจจริงๆ เพราะว่าพลาดโปรโมชั่นนี้ไปแล้วจะไม่มีอีก รีบคลิกที่ลิงก์เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ